77 จังหวัด Challenge มาดูกันค่ะว่าจะมีหนังซีรีส์ละครที่ไปถ่ายทำตาม location ต่างๆในไทยครบ 77 จังหวัดไหม มาต่อกันที่จังหวัดที่ 6 ค่ะ กับจังหวัดขอนแก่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 นและเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของมิตรค่ะ แต่ไม่ใช่มิตรภาพนะคะ มิจฉาชีพค่ะ กับเรื่องนี้เลยทุกคนอ้ายคนหล่อลวง หนัง comedy ชิงไหวชิงพริบเรื่องนี้สนุกมากเลยค่ะทุกคนทั้งตลกแล้วก็จะได้ดูการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของทาวเวอร์นะคะ หนุ่มหล่อนักต้มตุ๋นซึ่งเขาเนี่ยจำเป็นต้องมาร่วมมือกับอีนาค่ะ สาวที่อาภัพรักแถมชีวิตอาภัพสุดๆค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยโดนแฟนเด็กนะคะ หลอกให้ไปกู้เงินทำให้เธอเนี่ยติดหนี้เยอะมาก ชีวิตก็เลยปากกัดตีนถีบค่ะทุกคนอดมื้อกินมื้อเพื่อหาเงินใช้หนี้อีนากับทาวเวอร์นะคะ ก็เลยรวมหัวกันค่ะ เพื่อที่จะหลอกเอาเงินจากเพชรแฟนเด็กของอีนากลับมาให้ได้ โดยมีทีมงานในการหลอกครั้งนี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วจะบอกเลยว่าแต่ละคนคือร้อนเงินกันมากๆ ซึ่งสถานที่ที่เป็น location หลักนะคะ นั่นก็คือโรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิดค่ะ หรือว่าในหนังเนี่ยก็คือโรงแรมเลอแกนนั่นเอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่อีนาแล้วก็ทาวเวอร์แล้วก็พรรคพวกเนี่ยตกลงกันว่าจะเป็นสถานที่ที่จะหลอกเอาเงินจากเพชร ซึ่งพอหนังเรื่องนี้ on air ไปนะคะ โรงแรมนี้เนี่ยก็มีคนไปตามรอยกันเพียบเลยค่ะ ซึ่งพอได้ไปนอนในโรงแรมก็จะทำให้เห็นวิวของขอนแก่นแบบกว้างวิวทิวทัศน์สวยมากๆ ใครอยากดูหนังเรื่องอ้ายคนหล่อลวงนะคะ ก็ไปดูได้ใน Netflix เลยค่ะทุกคน ส่วนใครที่อยากไปตามรอยนะคะ แล้วก็ไปนอนที่โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิดจะบอกว่าราคาไม่ถึง 3 แบงค์เทาเลยค่ะทุกคน แต่ว่าได้เห็นวิวแบบหลักล้านมากๆ ใครที่กำลังจะไปขอนแก่นนะคะ ก็ลองไปเช็คอินกันได้ค่ะ และจังหวัดต่อไปนะคะ ก็คือจังหวัดสุพรรณบุรี ไหนๆลองมาทายกันหน่อยสิคะว่าเป็นเรื่องอะไร